คลิปนี้มีอะไร มาถ่ายบรรยากาศเฉย นี่ บรรยากาศ ปริมณฑล เป็นไง นี่ บรรยากาศตอนฝนตก เนเค ฟีลลิ่ง ยอด คลิปนี้เป็นการทดสอบมือถือ Sumsung Galaxy A5 2017 โฟกัสมือไหมเนี่ย โอเค ภาพ ระดับ Full HD 1080p นี่ดู มือถือตัวนี้มี ไมค์ตัดเสียงรบกวน จะทำให้เสียงมัน ใสขึ้น นี่ อันนี้ตัวพัน บิ๊กไบค์ตัวพัน อันนี้คือ S1000 นะ S1000 นะ ขี้โม้ชิบหายเลยกู ดูดิ กล้องโคตรดีเลย กล้องพอได้อะ แต่ไม่ได้โฟกัส เก่งขนาดนั้น ก็พอได้อยู่ บรรยากาศตอนฝนตก กับแท็กซี่ ฟิวกูยังได้ อันนี้คือ GPR 1000นะ ไม่ใช่ Spark GPR 1000นี่คือ S1000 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 ตัวพัน นะ ไม่มีการสั่นนะ มีแต่ไมค์ตัดเสียงรบกวน ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง ฟิลโคตรได้เลย จอด เจ๋งอยู่เจ๋งอยู่กล้องนี้เจ๋งอยู่ นี่คือ ที่ปลูกผัก ที่ปลูกผักไอ้เหี้ยพูดชัดๆหน่อยดิ เย็ดเข้